ทะเลวันนี้ทะเลขายอะไรบ้างครับ
อ๋อ ทะเลขายโกโก้ครับ แล้วก็ Stock Up bubble gum ครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่รู้ชื่อแต่ในภาษาอังกฤษคือ jackfruit ครับ
ครับขายเท่าไหร่มั้งอะ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทครับ
โอ้ซื้อมาหกสิบขายร้อยหนึ่งใช่ไหม
ไม่ครับซื้อมาแปดสิบ
อ๋อโอเคเอากำไรยี่สิบบาทพอและอันนั้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทครับ
อืม
ถ้าเกิดจะกินแบบเพียวๆ แต่ว่าถ้าเกิดอยากใส่นมด้วยจะสามสิบบาทครับ
ครับซื้อมาเท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้ครับ
ของพวกนี้นี่หาซื้อที่อื่นไม่ได้เลยใช่ไหมต้องมาซื้อที่ทะเลที่เดียว
ได้ครับ แค่หายากนิดหนึ่งครับ
อ๋อโอเค
อ๋อแล้วเทเลอร์ขายกล่อง
ฮะ ไทเลอร์ขายกล่องนั้นมีอะไรอ่ะ
ขายเหรียญที่ ในขายเหรียญที่อยู่ในกล่อง
พ่อค้าไม่สนใจพ่อค้าเล่น iPad อยู่ครับ
ไม่ได้ขายของ
อ๋อขายช็อกโกแลตนี่โอ้โหโอเคบ๊ายบายผู้ชมด้วย
บ๊ายบาย